โอ้โห ถือไปให้เฮีย ไปกับป้าพาพอแล้วพอแล้วสองอันพอแล้ว เอาอีกเหรอ
อ๋อเขาอยากจะเอาอีกค่ะ
เอาอีกเหรอ
กำลังดูโรงแรมอ๋อแอร์
เออ เอาอีกเหรอ
เอาอีกรอบ
ปักเลยจิ้มเลย เชต้องถืออันนั้นใช่อ่ะถือไปกับป้าอ่ะ
เชเชเทือนไหนให้คุณโทจินะ
อ่ะเดี๋ยวให้อาม่าถ่ายให้ อ่ะถือไว้เชียร์ถือไว้ สองมือลูก
เอาสองมือค่ะเชโทจิ
รอก่อนต้องรอก่อน ให้จบก่อน หันหันไปหาอาม่าหน่อย อ้าวหันไปหาอาม่าสองคนอ่าหันมาทางนี้อ้าว
อ้าว เอาเลยเอาได้เลย
Happy Birthday นะคะเชหันมาหาเฮียโทจิแล้วบอก Happy Birthday ด้วย
Happy birthday
Day ครับ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าถือว่ามันมีอะไรหายไป
อะไร
เทียนมันต้องมีแปดอัน
แปดอันเลยเหรอเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจุดอีกรอบอ่ะเราเอาอัน
อ๋อ
ลืมไปเลยเหรอ
นี้ก่อน อ่ะยัง Happy Birthday ค่ะเฮีย
อืม
แปดขวบเลย
โทจ
เอิอ
อ่ะเฮียโทจิ
Happy birthday ครับ
Day to
ยู
เอาเล
โอเค
ยอ้าว
อ่ะเชเช เชเป่าอันนี้ อ่าให้เฮียโทจิ
อ่าเสร็จแล้วไอเฮีย
พลังเป่าพิเศษ
อ่า
เย้
Happy birthday
Happy birthday
ครับเด็กๆเปิดไฟ
เย้
หนูดาวอ่อน
เฮียโทจิอยากปักแปดด้าน